ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปอ่านข่าวด้วยกันเลย ก็สวัสดีเพื่อนๆคนครับผมพี่ใจพี่สตูดิโอ Channel นะครับก็คลิปนี้นะมาดูข่าวในตัวสยามบล็อกเชนกันนะครับผมก็เว็บสยามบล็อกเชนนะเป็นเว็บที่รวบรวมข่าวคริปโตมาหลากหลายนะครับมีหลายแนวเลยนะครับผมเองได้ไปดูข่าวล่าสุดของเขานะครับที่อัปเดตมาเนี่ยเป็นเรื่องของราคาบิทคอยน์ทีมแรปเปอร์นะวันนี้ก็เลยเอามา brief ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับว่าเอ้ยราคาดูมันแบบยังไงวะเนี่ยบางข่าวขึ้นบางข่าวลงนะครับสังเกตดูจากสีได้นะครับถ้าอันไหนสีแดงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวลงนะครับเมื่อก่อนนะตัวสยามบล็อกเชนเองเนี่ยก็จะมี indicator ตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดมีรูปจรวดพุ่งนะครับก็คือราคาไม่จะลงนะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่บอกจะลงมันจะขึ้นนะครับซึ่งจริงๆมันเป็นการสวิงของราคานะเพื่อนๆทีนี้นะครับราคานะผมบอกไว้ก่อนอย่างนี้ว่ามันมีขึ้นมีลงมันเป็นแค่การคาดการณ์นะครับโดยที่ข่าวต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ คนดังแล้วกันเนาะออกมาวิเคราะห์นะครับอย่างข่าวล่าสุดนะครับทีมแดปเปอร์นะเขาบอกว่าเขาเคยพูดออกมาเมื่อสมัย 2018 เนาะตั้งนานแล้วแหละนะว่า Bitcoin นะจะพุ่งไป 250,000 ดอลลาร์นะครับแต่ทีนี้ตอนนี้มันยังไปไม่ถึงไหนเนาะก็คือเขาบอกว่ามันมีเรื่องของ Bitcoin ETF นะครับที่แบบว่ามันยังไม่ได้รับการอนุมัติเนาะเขาพูดประมาณว่าอเมริกาเนี่ยออกมาขัดขวางเขานะทำให้ราคาเนี่ยมันไม่ได้ไปตามที่เขาว่านะครับแต่เขาก็ยังเชื่อว่าราคาเนี้ยมันยังมีอยู่จริงนะครับโอเคถัดมานะข่าวถัดมาเนี่ยก็เรื่องของ Bitcoin ETF เหมือนกันนะครับเขาบอกว่ามี 6 เหตุผลนะครับนักวิเคราะห์ชี้ 6 เหตุผลที่ทำให้ถ้าเกิด Bitcoin ETF เนี่ยได้รับการอนุมัติเนี่ยจะทำให้ Bitcoin เนี่ยพุ่งไปแตะราคา 200,000 ดอลลาร์ได้นะครับก็คือประมาณ 6-7 ล้านบาทประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าเนี่ยหนึ่งเลยประวัติการอนุมัติ ETF ของ BlackRock เนี่ยแข็งแกร่งนะครับมีอัตราการอนุมัติถึง 99.8% นะครับแล้วก็บทบาทของ BlackRock ที่รัฐบาลสหรัฐและธนาคารกลางเนี่ยได้ขอคำแนะนำจากบริษัทรับมือวิกฤตการเงินในปี 2008 อันที่ 3 นะ CEO ของ BlackRock ได้มีทัศนคติที่ดีต่อ Bitcoin นะครับโดยมองว่า Bitcoin เนี่ยเป็นเหมือนทองดิจิตอลนะครับแล้วก็ BlackRock นะครับมีประสบการณ์ในโลกของคริปโตแล้วโดยการแนะนำ Bitcoin ETF เนี่ยมีเป้าหมายเป็นนักลงทุนสถาบันนะครับแล้วก็การมีอยู่ของ Spot Bitcoin ETF ในประเทศต่างๆในยุโรปแล้วก็แคนาดานะครับบริษัทจัดการสินทรัพย์รายใหญ่เจ้าอื่นๆอย่าง Vanguard Fidelity นะครับก็ได้ส่งใบสมัครสำหรับ Bitcoin ETF เช่นกันนะครับแต่ว่าอย่างนี้นะครับเรื่องของการอนุมัติของ Bitcoin ETF เนี่ยมันก็ล่าช้านะครับเพราะว่า SEC ของอเมริกาเนี่ยก็คือตลาดหลักทรัพย์อเมริกานะครับได้เลื่อนการตัดสินออกไปจนถึงเดือนตุลา ซึ่งมันก็เป็นเดือนหน้านี้แล้วนะครับผมว่าเนี่ยช่วงปลายปีนี้น่าจะมีข่าวร้ายหรือข่าวดีนะผมว่าน่าจะตัดสินกันกับตัว Bitcoin ETF นะครับซึ่งข่าวอื่นๆนะมันก็จะมีข่าวเรื่องของราคาจะร่วงนะครับร่วงลงไปแตะ 20,000 ดอลลาร์นะครับไอการวิเคราะห์อันนี้เนี่ยผมว่าดีนะครับคือผมไปดูกราฟในอดีตนะแบ่งเป็นเฟสเนี่ยมันก็พอจะมองได้เหมือนที่เขาเอามานำเสนอนะครับมันจะมีเฟสพุ่งเฟสพักพุ่งพักนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ใน ห้วงเวลาตรงสีเหลืองๆของเขานั่นแหละครับทรงพวกนี้นะมันมีความแบบ vary นะอย่างปี 2015 เนี่ยไอช่องสีเหลืองเนี่ยก็คือพอมันพักตัวเสร็จเนี่ยไอสีเหลืองเนี่ยมันไม่ได้ทุบลงแรงนะครับมันกลายเป็นว่ามันทำเป็น higher high นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีทรงคล้ายๆนะผมก็ยังลุ้นอยู่นะว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นทรงคล้ายๆอย่างปี 2015 หรือเปล่าแต่ทีนี้ความป้านความอะไรของตัวกราฟแล้วกันเนาะมันก็มีความแบบออกแนวว่าเอ๊ะเหมือนจะคล้ายๆปี 2019 นะผมกำลังรอเวลานะช่วงปลายปีนี่แหละนะพอเอามาผสมกับไอ้ตัวข่าว Bitcoin ETF อะไรพวกนี้เนาะก็เฮ้ยหรือว่า Bitcoin ETF รอบนี้มันจะยังไม่ผ่านมันอาจจะดึงเชงดึงหวยกันไปอีกสัก1ยกนะครับแล้วก็ปีหน้าจะผ่านหรือเปล่าบวกลบนะครับแล้วก็ตอนรับข่าวดีปุ๊บราคาก็ค่อยๆพุ่งไปอะไรเงี้ยเนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นแค่การวิเคราะห์นะแต่เขาก็วิเคราะห์กันไว้นะว่าราคาน่าจะลงมาเหลือประมาณ 20,000 ดอลนะครับเดี๋ยวผมเปิดกราฟให้ดูนิดนึงนะครับอันนี้ผมก็ตีแบบงงๆนะถ้ามองขึ้นเนี่ยตีแบบนี้ A B C ขึ้นไปนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วขา B ตัวนี้เนี่ยบางทีอาจจะลงลึกลงมานะครับก็ B อาจจะยังไม่จบหรือเปล่าบวกลบนะครับถ้า B ยังไม่จบเนี่ย ก็จะออกทรงเป็นคล้ายๆที่เขาคาดการไว้นะครับซึ่งราคาที่ผมมองไว้เนี่ยอยู่ที่ตรงนี้นะ 21,000 นะครับ แล้วก็มีราคาที่ 19,000 เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 20,000 นะครับก็ใกล้เคียงคล้ายๆกันเนาะอาจจะพุ่งขึ้นแล้วฉีกลงอย่างนี้ก็มีสิทธิ์นะครับหรือซึมลงไปเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็รอดูกันอีกทีนะครับโอเคประมาณนี้นะครับข่าวนี้ก็ประมาณนี้เลยซึ่งประมาณปลายเดือนที่แล้วนะครับก็เนี่ยนะมีนักวิเคราะห์นะครับมาคาดการณ์ราคาบิทคอยน์อาจจะร่วงไปแตะ 8,000 ดอลลาร์นะครับเรียกว่ามันก็เป็นเป้าที่แบบค่อนข้างลึกนะครับในส่วนตัวของผมเนี่ยก็มันลึกจังเลยนะ 8,000 ดอลก็ประมาณช่วงตรงนี้นะครับอาจจะไปถึงก็ไม่แน่นะครับบางทีเขาอาจจะตีมาจากตัวฟิโบในโซนนี้นะครับเดี๋ยวผมลองตีดูบ้างนี้ A ซึ่งราคาเป้าหมายแต่ของผมนะมันจะอยู่ประมาณ 10,000 นะครับก็ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแนวรับที่สำคัญเนาะเนี่ยจะมียอดอันนี้ยอดตรงแถวนี้นะครับ ยอดเก่าๆตรงนี้ยอดนี้ด้วยนะครับอยู่เนี่ยประมาณช่วง 11,000 ประมาณนี้นะครับลองลุ้นกันดูนะครับเขาบอกว่า Bitcoin ETF น่าจะเป็นตัว keyword ของเรื่องตัวนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันนิดนึงนะครับเพื่อนท้ายคลิปก็ขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าตัวราคา Bitcoin เนาะมันไม่มีใครรู้อนาคตนะว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับแต่ว่าเราก็เล่นกันไปตามแนวโน้มนะครับซึ่งในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในเฟสที่มันพักตัวนะครับ มันพุ่งขึ้นมานะครับถ้าเกิดมองมุมมองผมนะมันพุ่งมาตั้งแต่ต้นปีนะมันอาจจะต้องมีทุบมีอะไรกันบ้างแหละนะผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆรับไม่ไหวเนี่ยก็ออกกันไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าคนที่มองลงเนี่ยเขาก็วิเคราะห์ว่าลงเนี่ยลงไปค่อนข้างลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ 20,000 ขั้นต้น แล้วก็มี 10,000 มี 8,000 ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครมองขึ้นเนี่ยก็คือเก็บสะสมไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ของพวกนี้เนาะมันไม่มีอะไรที่มันแน่นอนนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่การรับความเสี่ยงของเพื่อนๆนะครับ ว่าจะรับได้ประมาณไหนนะครับ โอเค เรื่องของข่าวคริปโตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iPitch Studio กันด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม